มือใหม่อยากเริ่มต้นกับ Mercedes-Benz แต่ติดเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหม วันนี้หลินมีรุ่นนี้มาแนะนำ A200 AMG Dynamic นี่คือรุ่นเริ่มต้นของ Mercedes-Benz แต่จริงๆ แล้วคุ้มมาก A200 AMG Dynamic ราคา 2,320,000 บาท และมีส่วนลดให้สูงสุดถึง 330,000 บาท ภายในหรูหราตามสไตล์ Mercedes-Benz ที่มาพร้อมจอขนาด 10.25 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ที่ใช้งานง่ายแบบสุดๆ เบาะนั่งหุ้มหนัง Artico สลับ Micro Cut ไมโครไฟเบอร์ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง พร้อมทั้งเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าที่สามารถบันทึกได้ถึง 3 บุคคลด้วยกัน เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1,300 ซีซี ทำให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงพอให้ขับสนุกแถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วย สรุปเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นมือใหม่อยากได้ Mercedes-Benz ในราคาสบายๆ แต่ได้ดีไซน์หรู ฟังก์ชันครบ แถมยังขับสนุก A200 AMG Dynamic เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz อยากให้หลินแนะนำรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ